เจอใครเจอพี่หนึ่งจักรวาลแล้วเจอใคร
พี่ เจอพี่ไงพี่สมจิตไงตัวจริงหล่อมากเลยนะพี่
โอ้แต่พี่เราไม่มีอะไรขี้เหร่เนาะ
ว่าทำไมผมต้องมาเปิดคลิปพี่ตอนกลางคืนด้วย
ทำไมครับมีอารมณ์ครับ
มันมีอารมณ์มันเกิดอารมณ์
เจเน็ตไหม
เชนเน็ตครับ
เน็ตเน็ตเน็ตขวาขวาเน็ตซ้าย
ไม่ได้อยากจะขยี้นะ เพราะวันแรกที่ประกาศไอ้เนทต่อยกับพี่ทันเนี่ยนะมึงไปดูคอมเมนต์มีแต่คำดูถูก
สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่นะฮะวันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าเรามาเวิร์กพอยต์ครับทุกคน วันนี้เนทเชิญผมมานะฮะเขาจะต่อย 10 Fight 10 ตอนที่ผมโพสต์คลิปทุกคนน่าจะรู้เลยแหละว่าใครชนะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะชนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนว่าที่เวิร์กพอยต์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างทุกคนมาคุยพี่สมจิตพี่สมจิตพี่สมจิตสวัสดีครับคุยด้วยแป๊บนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ได้ครับโอ้สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ผมเจอตัวจริงใช่ไหมพี่
ครับผม14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์สมจิตบ่อทองครับ จะบ้า
พี่
เจอใครเจอพี่หนึ่งจักรวาลแล้วเจอใคร
เจอพี่ไงพี่สมจิตไงพี่รู้เปล่าแฟนผมนามสกุลสมจิต
เหรอ แล้วเกี่ยวอะไร
โทษพี่โทษพี่วันนี้ผมมาเชียร์เนทพี่คิดว่าวันนี้มองเชิงเนี่ยพี่ว่าใครจะชนะ
คู่ขี้50-50อยู่ที่จังหวะใครถ้าเป็นภาษามวยจังหวะใครดีกว่าก็มีโอกาสแต่ว่าอยู่ที่พลังนะดูปลายยกว่าใครจะเป็นยังไงโอเค
พี่ตัวจริงหล่อมากเลยนะพี่
โอ้แต่พี่เราไม่มีอะไรขี้เหร่เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหทุกคนพี่มาจากช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
ช่องอะไรวะ
ช่องอะไร
ช่องบอสแฟมิลี่ครับผม
ช่องพี่เกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับการทฤษฎีทดลองครับ
ใช่
เป็นช่องเกี่ยวกับแนวไลฟ์สไตล์ทั่วไปแล้วก็เกี่ยวกับยานยนต์ครับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ใช่
มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์
ใช่ครับผม
อ๋อสูบแรงบิดนิวตันเมตรอะไรพี่รู้หมดเลย
พอดีแบบผมชอบพาแฟนแล้วยกล้อแล้วให้แฟนล่วงล้อเล่น
พี่เวลาอยู่ในช่องอ่ะพี่จับประมาณไหนประมาณไหน
จริงๆผมจะเป็นคนที่นิ่งๆปกติอยู่แล้ว
ประมาณไหนประมาณนี้
แต่เน้นฮากับแฟนเน้นฮากับแฟนใช่ครับ
คือแฟนถ้าไม่มีแฟนนี่คือช่องลุงว่ะ
เอ้ยนี่ มาถ่ายคลิปกับเขาสิ
นี่
คือถ้าอยู่บ้านเธอวันนี้หน่อยได้ครับ
ฝากช่องพี่ฝากช่อง
ครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามบอสแฟมิลี่ด้วยนะครับใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ครับ
ยินดีที่ได้เจอนะพี่
เช่นกันครับพี่เช่นกันครับ
ขอบคุณมากพี่
ติดตามอยู่นะครับ
พี่เขาบอกว่าติดตามผมเก่งเลยนะ
วิ่งในน้ำทฤษฎีสูงได้ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่พีทสวัสดีครับผมถ่ายกับพี่พีทแป๊บนึงได้ไหมครับเฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับทุกคนครับผมเจอพี่พีททุกคน พี่พีทไม่น่าเชื่อพี่พีทตัวจริงว่ะพี่
ไม่ใช่ครับ
แล้วผมชอบพี่มากเลยนะ <laughs> ผมดูพี่นะผมจะโมโหมากเลยว่าทำไมผมต้องมาเปิดคลิปพี่ตอนกลางคืนด้วย
ทำไมครับมีอารมณ์
มันมีอารมณ์มันเกิดอารมณ์ <laughs> พี่เอาอย่างนี้เลยกันต่อหน้ากล้องผมเลยพี่เคยดูช่องผมไหม
ต่อหน้าเลยอ่ะ
อ่ะ พี่เดี๋ยวเพิ่งไป
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับทดลองวิทยาศาสตร์แบบเล่นๆนะพี่
ตอนนี้คนตามไปกี่ล้านแล้ว
3 ล้านครับ ใน TikTok ใน TikTok
อ๋อใน TikTok
ใน TikTok ใน TikTok ใช่
TikTok 3 ล้านเยอะ
ไม่พี่วันหนึ่งผมอยากจะถ่ายคลิปกับพี่พีทมาก
ๆได้ดิเอาเรื่องการกินไปเกี่ยวอะไรกับทดลองวิทยาศาสตร์
ผมก็ไปแข่งกินกับพี่ไง
เหรอ
พี่กินไปก่อน 10 จาน ผมก็มาเริ่มจานที่ 1 อะไรเงี้ย
ก็ต่อให้เรา
พี่พีทพูดแล้วนะฮะเดี๋ยววันหนึ่งผมอยากถ่ายพี่ๆนะ
ได้ถ้ามีโอกาส
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะพี่วันนี้คิดว่าเน็ตชนะไหมพี่อะ
แน่นอนดิ
ทำไมถึงแน่นอนพี่เพราะว่าเราทำงานกับเน็ตหรือเปล่า
ไม่เราเห็นวินัยของเขาเน็ตนี่เป๊ะทุกอย่าง
6 โมงเช้าไปซ้อมมวยนะทุกวัน1 ปี
1 ปีเลยเหรอพี่
ไม่มีขาดขนาดไปถ่ายคลิปต่างจังหวัดเชียงใหม่ระยองเลยยังตื่นมาวิ่งเลย
เพื่องานนี้เลยเหรอพี่
ใช่
วันนี้ถ้าเน็ตสมมตินะสมมติว่าเน็ตแพ้สมมติอาจจะพูดว่าไง
มันก็คือผลกีฬามีแพ้มีชนะ
โอเค
เราก็ต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยว่าไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้มัดมือมาเราจะเอาชนะเดี๋ยวใช่คู่ต่อสู้มาเต็มที่เราก็ไปเต็มที่มันวัดกันว่าใครจะมาดีกว่า
โอเค
แพ้ชนะเรายอมรับเขาได้แล้วเพราะว่าเขาทำในจุดนี้ดีที่สุดแล้ว
ถือว่าเป็นโค้ชคนแรกของเนท เรียกได้ไหมใช่ใช่นักมวยจริงๆนะทุกคนไหนนะเตะให้ผมดูหน่อย
เอาเตะนะแข้งผม
เอาจริงเหรอ
เอาจริงจริงลอง
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่ถือไม้
ไม่เอาผมเจ็บไหมพี่
เดี๋ยวถือไม้เดี๋ยวถือไม้ให้ลองดู
ขอจับกันนะขอจับกันนะ ว่าเหมือนเหล็กเลยอ่ะนะ
ลองเตะดูลองเตะดู
โอ้ชี้ เอ้ยทำไมกูเจ็บวะ
แต่สำหรับคำถามเมื่อกี้นะถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดว่าเนทแพ้อยากจะบอกอะไรใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ผมไม่มีอะไรจะบอกเพราะมันไม่แพ้แน่นอน
โอ้โหทุกคนคลิปนี้ตอนปล่อยไปนะคือทุกคนรู้แล้ว
ใช่รู้แล้ว
ถ้าเน็ตแพ้นะคนตัดนะย้ำตรงนี้ หยอกเล่นหยอกเล่นสวัสดีครับผมเคยเจอพี่เคยสัมภาษณ์คนแล้วก็คลิปแกล้งกับทุกคน
มีความยากแค่ไหนในการที่มาเรียนแล้วเราไม่ได้เรียนออนไลน์
ก็ปกติดีนะคะแค่เราสวมแมสนิดหน่อยก็
อย่างนี้สมมติ
งาน Idol Fight เนี่ย
ครับ
มาแบบเชียร์เนี่ยเจเน็ตไหม
เชนเน็ตครับ อะไรวะ
คิดว่า ชนะไหม
ชนะ
ถ้าเนทชนะเนี่ย คือแบบทุกคนแบบดีใจไหม
ดีใจ
เหนื่อย
จริงเหรอพี่
เหนื่อยครับปกติเป็นคนชอบหัวเราะอยู่แล้ว มีความสุขเวลาไม่ได้แกล้งคน
โอเค
ได้แกล้งคนแล้วมีความสุข
ช่องอะไรครับพี่
ช่องละเมอครับผมฝากติดตามช่องละเมอเลยนะครับ
อะไรวะ พี่อยู่กับเขาได้ไงผมอยากรู้พี่อยู่กับเขาได้ไง
อ๋ออยู่ได้ไงวะ
กูไม่รู้ กูอยู่ได้ไงวะ
นี่ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้จักนะฮะเขาเรียกว่าน้องไทยดาวเด่นตลก
ครับผมเป็นตลกคนหนึ่ง
โอเคไป
เขามีมุกประจำของเขา
มันมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากนะ
อย่าบอกว่าคุณเคยดูผม
ผมติดตามพี่ทุกคลิป
จริงเหรอ
แล้วทุกครั้งจะต้องมีเสียงเสียงหนึ่งโผล่มา ได้ได้ไม่ได้ได้คำเดียวเลยคำเดียวเลยได้คำเดียวเลย
นี่
ไม่มีบทอื่นพูดเลยนะมีคำเดียวเลยได้
เรารุ่นเดียวกันป่ะไทยรุ่นเดียวกัน
ผมเป็นน้องครับผม19เอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มีช่องป่ะฮะ
มีครับช่อง อาไทยครับ ARETHAI แล้วก็ช่องจับถ่าย Channel ไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ช่องโค้ชนายด้วยนะ
อย่าไปดูเลยโถอะไร
เนทกับพี่ทันเนี่ยคิดว่าใครชนะ
พี่ทัน
ใส่แบล็กมาเลยนะ
หยอกนี่
ทำไมถึงต้องเนท
ผมรู้สึกว่าเขาฟิตซ้อมแต่จริงถ้าเทียบกันด้วยแรงพลังผมว่าสูสีครับแต่ว่าถ้าวัดกันด้วยความฟิตจริงๆอ่ะก็ต้องวัดกันบนเวทีแหละแต่ผมก็พร้อมนะถ้ามุดเห็นพี่เนทแบบว่าเริ่มเพลียๆผมพลิกฝั่งไปข้างเลยไปไว้เลย
อันนี้ขาวแล้ว
ผมขาวแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายรูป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 ผมเป็นแฟนคลับครับผมขอถ่ายรูปเขาก่อนจริง
เอาจริงพี่เบลโอ้ยพี่เบลพี่เบลพี่เบล
ครับผม
คือผมอะดูพี่เบลมานานมาก
พี่ก็ดูเองมานานแสนนานกับการทดลองอะไรนักมากมาย
พี่โม
จริงจริง
พี่โม
ไม่งั้นมันจะเดินมาพี่เฮ้ยพี่คนนี้พี่ทำนี่ใช่ไหมพอใช่ปุ๊บเดินเข้ามาเลย
พี่เบลพี่เบล
ครับผม
เอาอย่างนี้พี่เบลช่วยพากให้ผมหน่อยแบบสมมติว่าการทดลองอะไรเงี้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมได้จำได้ไหมที่แบบ
นี่
ดินดูทั้งวัน
ทำอย่างเงี้ยมันไม่หนุกจอยกันเลย
เฮ้ย
ขอบสนามเอ็กกัน
พี่พูดเองนะ
พูดแล้วเราต้องทำจับมือ
โอ้โหพี่เบล
เรากลับไปสอบเรากลับไปเริ่มโปรเจกต์ด้วยกัน
โอ้โหพี่เบล
เองไปทดลองมาแต่พี่พลาดเอาให้ฉีกเอาให้ฉีก
เอาให้ฉีก
เดี๋ยวเจอกันครับผม
พี่เบลวันนี้พี่คิดว่าใครชนะครับพี่เบล
แน่นอนวันนี้ผมมาเชียร์เพื่อนรักของผมนะฮะนายเนท
ทำไม
เราเชื่อว่านายเนททำไมทำสุดการที่เนทตัดสินใจข้ามผ่านแพลตฟอร์ม YouTube มาสู่ 10 Fight 10 แพลตฟอร์มทีวีออนไลน์เนทมั่นใจแล้วว่าต้องชนะแน่ๆดังนั้นวันนี้เราจะเห็นเนทชนะฟันธง เย่
เย่น้องไปแข่งรายการอะไรมาร
ายการแรปเปอร์ครับ
จริงเหรออันนี้ตัวจริงเหรอแชมป์ป่ะ
มีทางทฤษฎีสูงว่าจะเป็นไปได้ครับพี่
คือแชมป์ The Rapper ซีซั่นหนึ่งนี่คือแชมป์ The Rapper ซีซั่นหนึ่งฮะ
เริ่มให้หน่อย
ไอรอนบอย
ไอรอนบอยนี่ตัวจริงนะฮะ
ไปพิสูจน์
พี่ชายผมอ่ะพี่ชายผมชอบเขาชอบเล่าให้ผมฟัง freestyle beat ได้ป่ะ
ฟรีสไตล์เหรอตอนนี้เลยงั้นผมขอไม่เอา beat แล้วกัน
ขอแรปฟรีสไตล์ได้ป่ะ
ทีมข่าววันนี้ต้องมีแต่น็อกกันน็อกพี่ My Mate Nate เนี่ยร็อกร็อกบอสอยู่กับ Iron Boy แต่ไม่ต้องนอยวันนี้อยู่ใน 10 Fight 10 วันนี้อยู่กับพี่แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะบอกเขาหน่อย
ชื่อดิน
อ่ะพี่ลองสักบาร์หนึ่ง
ดินชอบแรปไหนลองดิ
โอเคสวัสดีครับผมชื่อจิไคดีนวันนี้ผม
กินขนมจีน
ได้จริงทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนต่อยจริงๆเขาไม่ให้ถ่ายตอนต่อยเดี๋ยวผมอาจจะเอาภาพมาเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าใครจะชนะผมเดินทางมาจากนราธิวาสเพื่อมาเชียร์เนสนะครับทุกคน1,000 กว่าโลไปฮะทุกคน พี่เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้ เป็นไงพี่
สุดยอด
โอ้โห เน็ตคุ้มไหมกับที่ซ้อมมา
โคตรคุ้มคุ้มไหมเดินทางมา1,000 กว่าโลคุ้มไหม
โคตรคุ้ม คุ้มมากพี่คุ้มมาก พี่ครับ
ครับผม
เน็ตแข่งเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่
โอ้โหสุดๆตัวไปเลยครับคือแบบเสียงหายไปแล้วคือแบบเหมือนผมได้ขึ้นไม่ต่อยกับเน็ตเนี่ยเมื่อกี้นะ
คือท่าไหนเมื่อกี้เชียร์ท่าไหนท่าไหนท่าไหน
เน็ตเน็ตเน็ตขวาขวาเน็ตซ้าย โอ้ยลุ้นสุดๆเลยครับมันมากครับบอก
เน็ตบอกว่าฟิตมากๆนะเมื่อกี้เกือบน็อก
ผู้ต่อสู้นี่
ผู้ต่อสู้
ปากเลือดกบปากเลย
เวอร์ ที่สุดสุดสุดคุ้มจริงลูกหมีเสร็จแล้วใช่ไหม ลูกหมีเป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้ตอนเชียร์เป็นไงบ้าง
ไม่หยุด
ไม่หยุดเลยแบบ
เจ็บคอเชียร์จนจะอ้วกเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างสามีเราแบบชนะขนาดนี้
รู้สึกดีใจแล้วจริงๆเขาสมควรจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้
น้ำตาคลอน้ำตาคลอ
เฮ้ยน้ำคอตา น้ำตาคอจริงๆ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ซึ้งว่าแบบเขา train มาแบบเป็นปีอะ
ภูมิใจมากๆบอกเลยไม่มีจริงๆแบบไม่มีคำไหนที่จะพูดได้นอกจากคำนี้จริงๆว่าหมีแบบภูมิใจในตัวเนทมากจริงๆค่ะเขาทุ่มเทเยอะมากๆคือถ้าเกิดว่าเป็นยูทูบเบอร์เราก็รู้เนาะโอ้โห ทั้งงานถ่ายเองตัดเองทำทุกอย่างเองแล้วยังต้องซ้อมมวยอีก You deserve this ต้องมอบคำนี้ให้
Good job เนทขอบคุณลูกหมีเลยที่เชิญมาขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ พี่เบลหมดแรง
กำลังจะกลับบ้านแล้ว
พี่เบลหมดแรง
กูโทษนะ กูเชียร์อยู่ข้างล่างจบ3 ยกเอ๊ะทำไมกูเหนื่อยยังวะ เมื่อกูขึ้นไปต่อยมันเลย เชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อน
เป็นไงบ้างพี่สุดยอดป่ะเนท
ภูมิใจแสดงว่าภูมิใจมากที่มีเพื่อนอย่างเนทนะฮะเพราะว่าได้เห็นมันตั้งแต่ YouTube อย่างที่บอกเขียนสคริปต์ทำนู่นทำนี่ทำอะไรมาด้วยกันเยอะแยะแล้วทำหลายๆเรื่องจนกระทั่งเรื่องมวยแม่งก็พิสูจน์ตัวเองในการผ่าน Idol Fight 10 Fight 10 อีกหน่อยมึงเห็นมันราชดำเนินแล้วนะ
ต่อยกัน
ข้ามไป WBC อีกหน่อยเห็นไอ้เนทไปต่อย UFC มันไม่แน่เพราะว่าอะไรเนททำอะไรทำสุดแล้วนี่คือสิ่งที่อยากให้น้องๆไม่ต้องเอาอย่างเนทนะคือหมายถึงแบบว่าจะต่อยมวยอ่ะเอาแนวคิดของเนทมาใช้กับทุกๆเรื่องเรื่องการเรียนงานอดิเรกหรืออะไรก็ได้คือทำอะไรแล้วทำให้สุดทำจริงจังเนี่ยมันเห็นผลเลยว่าออกทีวีต่อยมวยกับดาราก็ชนะ
โอ้โหปรบมือให้ครับ
ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อยากจะขยี้นะเพราะวันแรกที่ประกาศไอ้เนทต่อยกับพี่ทันเนี่ยนะมึงไปดูคอมเมนต์มีแต่คำดูถูกเยอะแยะกูนี่มั่นใจเพื่อนกูตั้งแต่วันแรกว่าเพื่อนกูจะชนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าไอ้เนทไม่มั่นใจมันไม่ทำถ้ามั่นใจมันจะมารายการนี้แล้วพูดเสมอว่ามันทำได้ไม่เสียแรงที่ยืนตะโกนมา3ยกกูก็ตะโกนกับไอ้หมีคอขาดแล้วพรุ่งนี้หมีตรวจเส้นเสียงนี่อักเสบนะ เดี๋ยวกูกะว่าเดี๋ยวไอ้เนทเนี่ยเดี๋ยวจะขอยาฆ่าเล่นเส้นเสียงไปกับหมีอีกทีนึง
รางวัลที่ได้อะเอาไปรักษาคอเมีย
รักษาคอเมียกับเนี่ยคอเพื่อนๆมันแล้วก็ทีมงานเนี่ย
บอกเลยพี่โก้
มันไหม มันไหม
บอกมันมากพี่ บอกเลยว่ามันมากโคตรมากโอ้ยคนนึง อะไรวะ
ไอ้คนไม่มีอารยธรรม
ทำไม
คนไม่มีอารยธรรม
พี่บอกเลยว่าคุ้มไหมพี่มาวันนี้
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วรอติดตามชมคลิปต่อไปได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
โอเคไม่ต้องปิดคลิปแล้วโอเคบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายวันนี้มันมากสำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคนบ๊ายบาย